จะเป็นยังไงถ้าเราได้เล่นเกม Free Fire ในรอบหลายปีและยังไม่ค่อยชินปุ่ม
หยุด เอาว่ามัน
ซึ่งในตานี้เราก็กด3ไปกับเพื่อน2คน
เป็น
คนแรกชื่อว่า PU ฮากิรุ ปัจจุบันอยู่แรงแดงแต่ไม่รู้ว่ากี่ดาวเพราะดูไม่เป็น
รีโหลดมันตึง
ส่วนคนที่2ชื่อแบม
ตั้งรีโหลดตึง
ส่วนชื่อในเกมก็ชื่อชลดา และในตานี้เราก็กำลังดันแรง 4v4 อยู่นะครับ
ไม่อันเต็ม
แต่ก่อนจะรับชมคลิปเราขอพูดอะไรหน่อยนะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกถ้าเราตัดต่ออะไรไม่ค่อยดีหรือทำอะไรไม่ค่อยได้
เดี๋ยว เต็ม
เล่นไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าได้เล่นมาหลายปีแล้ว ก็ต้องขอโทษด้วย
จำเป็น
ซึ่งในตอนวิ่งมานั้นผมเจอคนก็เลยตั้งหุ่นเอาไว้แล้วเข้าไปยิง แต่ก็ยิงไม่โดน
จะไปจัดการ
จึงคิดว่าจะเข้าไปยิงใกล้ๆ แต่ก็เห็นคนอยู่ข้างหลังเลยวาร์ปกลับหุ่นเดิมมายิง พอยิงเสร็จผมก็เดินไปเจอคนอีกแล้ว
คือแบก
ก็เลยยิงเลยค่ะ ถามว่าได้คิวไหม
เฮ้ย
แล้วก็โดนสวนกลับมาเกือบตาย แต่ว่ากับหุ่นทัน
ลง
ผมจึงรีบพันยาแล้ววิ่งเข้าไปยิงช่วยเพื่อน ในช็อตนี้ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงปืนไปแล้วกันนะ
แต่เขาเจ็บไงเขาไม่มียา
Triple kill.
อุ้ยแก้ว
ทำไมกูดีวะ
มัน อัดของแท้
ขอบคุณนะ
ไม่รู้กัน
และในตาที่2ไม่รู้ว่าผมดีใจหรือยังไงไม่รู้ที่ได้1คิวแรก
อาจจะเป็นการ
ก็เลยแบบตื่นเต้นหรือยังไงไหม น่าจะตื่นเต้นแหละ
ถ้าเด็ก
ผมเลยรีบแบบ
ไป
รีบวิ่งแบบมั่นใจ ไปแบบดีๆแหละ
ไปยิ่งแบบ
พอวิ่งไปสักพักก็วางหุ่นทิ้งไว้ เพราะว่าผมเจอคนก็เลยวิ่งเข้าไปยิง แต่ว่าแบบ มันยิงตั้งนานไม่ล้มแต่มันยิงสวนคืนมานิดเดียวตายเลยเหรอ ปืนอะไรจะแรงขนาดนั้น
จริงเอ้า
พอตายแล้วก็ไม่มีอะไรทำนั่งดูเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆ แต่เพื่อนเล่นตึงเกิน
คือไว้เถอะล่ะ เออ
อะไรจะโหดขนาดนั้นน่ะ
จ้าดูดีดิ
ตึงจนรู้สึกว่าเราเป็นภาระเลยอะ ซึ่งในตานี้ตาที่3ก็ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรดีเลยลองแบบหยิบปืน ที่อยากเล่นดู ซื้อไอวอลซื้อเห็ดกิน2
บอกว่าซื้อต้มเห็ดสองตอนกิน
แล้วก็วิ่งไปเหมือนเดิมวิ่งแบบแหลมๆ
ปืนพ่อ
ในตอนวิ่งมานั้นผมรู้สึกว่ามีคนผมเลยตั้งหุ่นเอาไว้แล้วก็ไปยิง
เฮ้ยกูซื้อปืนมาสองอัน กูคนรวย
เอ๊ะ ตอนนี้ยังไม่มีคนนี่หว่า
ว่าหมายถึงแบบปืนเข้าไหม
นี่เจอคนละ
เขาขึ้นโหลด
ช่วงแรกๆก็งงแหละมันโดดขึ้นไปได้ไง แต่เพื่อนบอกว่ามีห่วงยาง
มันอยู่เทิงหลังคาแล้ว
พอซุ่มยิงอย่างนี้สักพักเลยคิดว่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อนด้านบนแต่ว่าเจอคน
บ่ได้เห็นคน
พอเจอคนเสร็จแล้วก็คิดว่าจะอ้อมไปยิงมันต่อ เนี่ยก็ยิงยิงมันไปนะแต่มันไม่ตาย แล้วคือมันสวนมานิดเดียว แรง แรงมากปืน ลูกซองใหม่ คือ ตายก่อนเพื่อนตลอด
เดี๋ยวสิพากัน
แล้วก็ชนะไปแบบฮะ
ตาย
ชนะแล้วเหรอ ซึ่งในเกมนี้เกมสุดท้ายของตานี้
บ้านบ้านของนั่งเรียนบ้านตัว
ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละ เราจึงคิดว่าอยากซื้อปืนลูดไปเล่นหน่อย เพราะแบบคลายเครียด
เปิดไมค์ดิ
ก็นั่งจ้องหน้าเพื่อนไปนิดนึง พอเกมเริ่มแล้วก็รีบวิ่งเพื่อจะไปเล่นแหละ แต่แบบมือลงไปปัดโดนข้างบน ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอไม่ลบนะขี้เกียจ ตอนวิ่งไปก็ตั้งหุ่นไว้ด้วยเผื่อมีคนมายิง จะได้วาร์ปกลับหุ่นทัน วิ่งไปวิ่งมาก็ไม่เจอคนเลย หรือเจอไม่รู้อะตาถั่ว นี่ตายอีกแล้ว ตายก่อนเพื่อนอีกแล้ว เครียดอะ ก็เลยย้อนไปดูการตายก่อน ทำไมมันแรงจัง พอย้อนกลับมาดูก็รู้ละ มันช่วยกันยิง แล้วก็มาดูเพื่อนกันต่อไป ตายก่อนเพื่อนแล้วไม่มีอะไรทำจริงนะ ดูเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆ แต่ดูยังไงก็น่าจะชนะนะ เพราะว่าแบบเพื่อนเราอยู่แรงแดง ต้องเชื่อมันในตัวเพื่อนไว้ก่อน เนี่ย แล้วตอนนี้คือแบบ เล่นอยู่ข้างๆกันเพื่อนไม่รู้ว่าแบบปุ่มไอวอลมันอยู่ตรงไหน
ไงว่าแล้วดิ เพียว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 ระวังเพียว
กว่าจะตั้งได้ แล้วดูเพื่อนโหดมาก
เดี๋ยวเพียว
แล้วตอนนี้ก็จบไปแบบ เป็นภาระทีมมากเลยเราอะ เพิ่งมีต่ออีกเกมนึงนะ เพราะแบบเพื่อนเราหลงกด
เขาถามว่า
ว่าจะจบคลิปแล้ว แต่ก็
ตามอีกเนาะ
เอาเป็นอีกหนึ่ง EP แล้วกัน
เธอก็ติดตอบ
เกมหน้ามั้ง
พอดีด้วยบัตรกันดาว